ครับสวัสดีพี่น้องมิตรสหายสายเขียวหัวใจเดียวกันทุกท่านสุผู้สุคนนะครับ เช้าๆมื้อนี้นะครับผมได้มาอยู่ที่ป่าดงนาท่ามนะครับ ขับรถมาแต่เช้าเพราะว่าอย่าให้มันแดดนะครับแดดร้อน วันนี้พาพี่น้องมา เอ่อเกี่ยวหญ้าคานะครับ หญ้าคาที่อยู่ในถนนในทางเขา เอ่อ ป่าดงนาท่ามครับสวนป่าดงนาท่าม หญ้าคานี่ผมเกี่ยวปีกายก็เกี่ยวนะครับปีนี้ก็เกี่ยวอีก ไปเพื่อเฮ็ดหลังคานะครับเพื่อหลังคา ใส่เกี่ยวบานตะเฮานี่แหละเกี่ยว ใส่ถุงมือเด้อเดี๋ยวบาดมือ ก็เกี่ยวไปจนว่าพูดแล้วครับสุดฮอดแทงน้ำนะครับ นี่คือเหลือไว้นะครับบอกเจ้าของ ข้างๆนี่ว่าอย่าอย่าตัดเด้อเหลือไว้ผมเนี่ยผมสิเกี่ยวไปเฮ็ดหลังคามุงกระท่อมมุงเถียงนานะครับ เพื่อความร่มเย็นเนี่ยค่านี่ประโยชน์หลายนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้มาเกี่ยวกันครับผม ครับการเกี่ยวหญ้าคานะครับต้องเกี่ยวให้ติดดินไว้นะครับจำดินไว้ เกี่ยวต้องเกี่ยวไว้มันครับ เกี่ยวแล้ว จำดินนะครับสิ เพราะว่ามันขึ้นที่หลังขึ้นต่อไปข้างหน้ามันจะเสมอกันนะครับ แต่อันนี้จะเอียงไม่เอียงในข้างหน้า เลยบ่เสมอปานใดก็บ่เป็นหยังนะครับแต่ว่าการมันมองเสมอสิโมเกี่ยวให้เสมอเลยครับ ติดดินนี่ยิ่งดีครับบ่ได้เงามันครับตัวนี้นี่หากมัน เงาที่แก่ๆนี่แหละครับ ติดดิน เป็นตัวแข็งครับแข็งช่วยให้หาค่าทนทานครับ ทนแดดทนฝนได้นะครับ ส่วนใบก็เป็นแค่ล่างน้ำไหลลงนะครับ แต่ลำมันตัวแก่ๆนี่นะครับ แก่ๆนี่ เป็นความแข็งแรงทนทานของมันนะครับ เกี่ยวให้จับดินนะครับ ว่ามันเกิดจับดินนี่เวลามันเกิดใหม่ มันบดเสมอ โอ้เกี่ยวบ่ค่อยเข้า แล้วก็ต้องสางครับ สางเอา ใบที่มันใต้ออก เอาหญ้าอื่นออกนั่นนะครับเหลือแต่หญ้าคานะครับ นี่ครับ สวยงาม นี่ครับตัวที่มันใต้ใต้นะครับ หมดทนนะครับมันใต้ก่อนนะ พร้อมใช้งานแต่ว่าต้องไปตากก่อนครับเนาะ เสร็จแล้วก็เอามาตาก ตากแดดไว้ครับตากแดดไว้ ให้มันแห้งไปเก็บนะครับหรือว่าไป ไปเป็นไผ่หญ้านะครับหรือเป็นเพชรตาบนะครับตาบเอา ตากจากสามสี่แดดหรือห้าแดดก็ได้นะครับแล้วแต่มีแดดแห้งแดดคอยนะครับ การตากก็คือต้องใส่ไม้ห้องครับ ใส่ไม้ห้องเป็นคูนะครับเนาะห้อง ห้องเพื่อมันเก็บง่ายนะครับเนาะ นอกจากตากเรียบบางๆนะครับ เนี่ยเป็นแถวบางสีครับเวลาเก็บก็ม้วนเลยครับม้วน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 ไปเลย ง่ายครับแต่ว่า ใช้เวลาเนี่ยครับสี่ถึงห้าแดดนะครับ ครับการเฮ็ด เอ่อไผ่หญ้าก็คือสิบริไผ่นะครับจะเอาไม้ไผ่นี่พานะครับ พาเป็นเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเป็นเลี้ยวบรรยากาศขีบเลยนะครับเคลื่อนว่าตาบตาบไผ่หญ้าเนาะ ไผ่กับไผ่กิบซุ่งนะครับอยู่ในสวนนี่แหละ คือตัดไว้แล้วนะครับตอนนี้ตัดไว้ก็คือเฮ็ดหลายอย่างแล้วนะครับประโยชน์หลายอย่างไผ่กิบซุ่งตัดไว้ เฮ็ดเสาหัวแน่เสา ข้างบุกทั่วแน่นะครับแล้วก็ให้ไว้ถ้าเหลือที่คือเฮ็ด เป็นไม้ไม้ขีบหญ้านะครับผมใช้วิธีขีบเอา คือไผ่มันด้นนะครับขีบแป๊บเดียวก็แล้วนะครับ แต่ความคงทนถาวรอยู่ที่หม้อใส่หญ้าหลายหลาน้อย หญ้าบ้างหญ้าทีนะครับ ครับนี่ก็คือ หญ้า หญ้าคาครับตากแห้งแล้วนะครับที่ผมมัดเป็นลูกเป็นลูกไว้นะครับ นี่อยู่กับประมาณ หนึ่งสองสามห้าลูกนะครับห้าลูกลูกใหญ่ๆแน่นๆครับ อันนี้ผมเกี่ยวปีก้ายครับผมแต่สภาพยังดีนะครับผมเกี่ยวเราผมตากแห้งแล้วก็มาไว้ในโฮมนะครับ พร้อมที่ใช้งานนะครับพร้อมที่เฮ็ดเป็นไผ่หญ้าได้ สี่ห้าลูกนี่นะครับเก็บไว้ในโฮมอย่างดีนะครับ ปีนี้คงสิได้ใช้งานเพราะว่าผมเกี่ยวไว้ปีละน้อยปีละน้อย ก็เก็บรักษาได้ดีก็ได้ดีได้ทนนะครับได้ทนบ่มีปัญหานะครับยังใส่ได้เฉยอยู่ แข็งแรง ครับเอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผมสิ เฮ็ดวิธีไผ่ให้เบิ่งวิธีขีบขีบหญ้าเบิ่งนะครับ ครับสำหรับกระท่อมที่สิมาเฮ็ดใหม่ คือกระท่อมหลังเก่าแล้วครับแต่ว่าหญ้ามันผุนะครับ ก็ได้สามปีนะครับมานี่ สามปีอันนี้ลูกชายเพิ่นเฮ็ดไว้ ตอนเพิ่นมาลบโควิดนะครับเพิ่นมาเฮ็ดไว้ก็เลย มันก็ผุพังเนี่ยสามปีผ่านไปนะครับ มันก็ผุนะครับนี่ เพิ่นก็ขีบเอาคือกันครับมัดขีบเอา สามปีเปลี่ยนเทื่อนึงก็คือว่าบ่บ่พอใดนะครับบ่เท่าใด ก็ประหยัดต้นทุนก็คือมันเราไปหาเองนะครับเนี่ย นี่ครับมันผุพังนะครับก็ต้องเปลี่ยนเพราะว่าพื้นข้างล่างเป็นไม้อัด ซ่อมแซมไว้เพื่อ มาพักอาศัยอีกต่อไปนะครับเพื่อมีอันใดก็คนมาพัก คันเฮามัดที่ที่สีมันบ่ผุไว้นะครับแต่ว่าคันห่างๆคันใส่ไผ่ห่างมันก็ผุไว้คือตัวข้างล่างเนี่ยมันห่าง ผุ ครับคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะครับผมพอขอบคุณพี่น้องมิตรสหายสายเขียว ที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ